สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวประจวบเกื้อกูลค่ะ
คะ
กลุ่มจักสานหมู่ 4จ้ะ
ค่ะแล้วที่มาของกลุ่มทำไมถึงมาทำผลิตภัณฑ์นี้คะ
คือผลิตภัณฑ์นี้ มาตั้งแต่บรรพบุรุษแล้ว ส่วนมาก จะ มีการจักสานแล้วลูกหลานก็ได้เห็นว่าพ่อแม่จักสานเลยเราคิดว่าถ้าเรา มาตั้งกลุ่มจักสานเด็กรุ่นใหม่ คือเคยเห็นบรรพบุรุษของเราเคยจักสานมาใช่ไหมจ๊ะ จะได้สานต่อ พอเราทำกลุ่มนี้ขึ้นมา มันก็ไปตรงพอดีเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่ มันก็เคยเห็นที่ก็จักสานมาจากพ่อแม่แล้วเราที่ว่าเราทำตรงนี้ให้ตรงกับบริบทของในหมู่บ้าน คือทุกคนจะใช้ตะกร้าไปตลาดเป็นส่วนมาก แล้วก็จะมีคนที่ทำงานก็สามารถเอากระเป๋าเนี่ย ไปใส่เอกสารหรือว่าของใช้ แล้วก็ท่านผู้สูงอายุ ก็ใช้กระเป๋าเนี่ยถือไปโรงพยาบาลเพื่อใส่ยากลับมาบ้านได้ เราก็มองเห็นตรงนี้เราก็เลยคิดว่าจะทำไอเนี้ย ให้มันตรงกับบริบทของคนในท้องถิ่นของบ้านเรา เลย มีกลุ่มนี้ขึ้นมาจ้ะ คือบรรพบุรุษเราก็มีการจักสานมา เช่นลายสองลายอะไรเราก็ให้คนรุ่นก่อนมาช่วยสอนมั่ง จะมีวิทยากรมาจากต่างๆมั่ง มาช่วยสอนเราก็เรียนรู้มาจาก YouTube จากเราหามาจาก YouTube พวกนี้มั่งหนึ่ง ช่วยให้คนที่ว่างงานเนี่ยมีรายได้ เช่นว่าผู้สูงอายุที่อยู่กับบ้าน แล้วท่านไปไหนมาไหนลำบาก ท่านก็มีงานทำ เราก็ให้ท่านทำแบบนี้เราก็ช่วยกันขาย ท่านก็มีงานทำสร้างรายได้กับหมู่บ้านจ้ะ เบอร์โทร 065 351 8523
ค่ะเป็นเบอร์โทรศัพท์ของคุณพี่อะไรคะ
จ้ะ คุณพี่ประจวบเกื้อกูลจ้ะ กระเป๋า เส้นสานจากพลาสติก มันมีความคงทน มันมีความสวยงามอยู่ในตัวของมันฝนมันก็ไม่เปียก ช่วยเหลือชุมชน ช่วยเหลือคนที่ตกงานให้มีรายได้จ้ะ